ระหว่างทางกลับมาจากซื้อปุ๋ยฝนก็ตกแห้งๆจนเหลียวบ่เห็นทางมาใกล้สิฮอดบ้านแล้วฝนก็เริ่มหยุดกับลูกเห็นอีปูไต่อยู่เต็มถนนก็อดบ่ได้ฟ้าวหาถุงลงไปเก็บปูพ่อก็มักลูกก็มักจักแม่นคือกันคักพ่อกับลูกคู่นี้หากบหาเขียดใส่เบ็ดเก็บปูเพิ่นมักหลายแก้มหอมพ่อกับลูกก็ย่างเก็บปูอย่างสนุกสนานแม่ก็ขี่รถนำดากได้ยินแต่เสียงเว้ากันพ่อพ่อเฮาได้แนวกินแลงแล้วพ่อพี่สิจี้ปูกินเอาข้าวเหนียวจ้ำว่าซั่นว่าบ่เลี้ยงจับปูนี่แก้มหอมจับเก่งคัก
ขับ พอ พากัน
ไม่จับ
ไหนกับกูแม่มึง
แก้มหอมเพิ่นสิเป็นเด็กน้อยลุยๆเนาะบ่ค่อยสำอางปานใดดอกเสื้อขาดๆเปื้อนๆก็ใส่เบิดบ่ได้สนใจอิหยังดอกเพิ่นทั้งเก็บปูทั้งย้านฟ้าฮ้องแนวฝนมันบ่ทันได้เซาตกดีเนาะมันก็พอรินๆฟ้าก็ฮ้องอยู่ ขับรถไปฮอดบ้านแล้วบ่คักพ่อพาขี่รถมอไซค์กลับมาหาอีกความสุขของเด็กน้อยบ้านนอกเนาะได้หาอยู่หากินตามธรรมชาติได้สูดอากาศบริสุทธิ์มันก็มีส่ำนี้ล่ะความสุข
เนี่ย พ่อ
มามามา
ทหารไงทหารไง
เดี๋ยวตัววันนี้ก็สุดท้าย
เออทหาร
โอ้ไป
เดี๋ยวลูกแม่
ไปแล้ว
นี่พูด
เอาดีๆ
มาคอยโคมแต่กับได้กินมันน้ำ ตอนอย่างน้องอย่างไม่ได้
เบิ้ลรถเลย
อุ้ยทหารทหารยักษ์พ่อทหารยักษ์ ทหารยักษ์อันนี้ทหารกลางอันนั้น
กับเงี้ยครับ
ผู้ใดมักคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามให้ช่องน้อยๆของพวกเขาในด้วยจ้า